นิทานอีสปเรื่องกระต่ายตื่นตูม
ณ ป่าอันแสนกว้างใหญ่ สัตว์นานาชนิดอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และมีกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนอนกลางวันอยู่ ใต้ต้นมะพร้าวอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้นเอง มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวจนทำให้กระต่ายตัวนี้ตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เมื่อกี้เสียงอะไร ทำไมน่ากลัวจัง ต้องเกิดแผ่นดินไหวหรือฟ้าถล่มแน่ๆ ต้องรีบไปบอกให้ทุกคนรู้ตัว เดี๋ยวจะหนีกันไม่ทัน เมื่อกระต่ายตัวอื่นๆเห็นว่ากระต่ายตัวนี้วิ่งมาหน้าตาตื่นจึงตะโกนถาม เจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนขนาดนั้น เมื่อกี้ตอนที่ข้านอนหลับอยู่ใต้ต้นมะพร้าว ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่มก็เลยรีบมาบอกทุกคน พวกเรารีบหนีกันเถอะ เจ้ากระต่ายตื่นตูมรีบอธิบายให้ฝูงกระต่ายฟังด้วยเสียงสั่นเครือ
จากนั้นฝูงกระต่ายนับร้อยก็วิ่งกันไปด้วยความตื่นกลัว พร้อมช่วยกันตะโกนตลอดทางว่า ฟ้าถล่ม ฟ้าถล่ม รีบหนีเร็วทุกคน เหล่าสัตว์ป่านานาชนิดได้ยินเช่นนั้นก็พากันวิ่งหนีตามกระต่ายฝูงนี้ไป จนพบราชสีห์ เจ้าป่าเห็นสัตว์วิ่งมาดังนั้นจึงถามว่า พวกเจ้าวิ่งหนีอะไรมา ทำไมถึงได้รีบร้อนกันขนาดนี้ ฟ้าถล่มนะสิท่าน หากไม่รีบหนีพวกเราจะตายกันหมด ช้างเอ่ยขึ้นมา แล้วพวกเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าฟ้าถล่ม ราชสีห์ถามกลับด้วยความสงสัย สัตว์ทุกตัวต่างหันไปมองฝูงกระต่าย เพราะอยากรู้เรื่องราวเช่นเดียวกับราชสีห์ กระต่ายตัวนี้เล่าว่าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายตัวหนึ่งพูดขึ้นพร้อมชี้บอก เจ้าได้ยินอย่างนั้นจริงหรือไม่ ราชสีห์เอ่ยถาม ข้าได้ยินจริงๆนะท่าน ขณะที่ข้ากำลังนอนพักผ่อนอยู่ใต้ต้นมะพร้าวอยู่ๆก็เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นจนข้าตกใจ รีบวิ่งมาบอกทุกคนให้รีบหนี กระต่ายพูดอธิบายเหตุการณ์ทุกอย่างด้วยความตื่นเต้น ไหนเจ้าลองพาข้าไปดูหน่อยสิ ว่าเจ้าได้ยินเสียงนั้นมาจากตรงไหน ราชสีห์ผู้กล้าหาญเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่เข้มแข็ง เจ้ากระต่ายจึงรีบพาราชสีห์ไปดูบริเวณที่เกิดเสียงฟ้าถล่ม ตรงใต้ต้นมะพร้าวนั่นไงท่าน ที่ข้าได้ยินเสียงฟ้าถล่ม กระต่ายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว เมื่อได้ยินเช่นนั้น ราชสีห์ก็เดินเข้าไปอย่างกล้าหาญ แล้วจึงใช้เท้าอันแข็งแรงเขย่าต้นมะพร้าว จนลูกมะพร้าวร่วงลงมาเสียงดัง ใช่เสียงแบบนี้หรือเปล่าที่เจ้าได้ยิน ราชสีห์เอ่ยถามเจ้ากระต่าย ใช่เลยท่าน เสียงแบบนี้แหละที่ข้าได้ยิน กระต่ายตอบพร้อมเกาหัวตัวเองด้วยความเขินอาย เสียงฟ้าถล่มที่เจ้าได้ยินเป็นเสียงของลูกมะพร้าวที่ตกกระทบพื้นอย่างไงล่ะ คราวหน้าคราวหลังหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เจ้าควรหาสาเหตุก่อนว่าเสียงนั้นมาจากอะไร ไม่ควรโวยวายตื่นตูมจนทำให้คนอื่นตื่นตกใจตามไปด้วย ราชสีห์สอนกระต่ายด้วยความเป็นห่วง ต่อไปข้าจะไม่ตื่นตูมแบบนี้อีกแล้ว กระต่ายพูดพร้อมก้มหน้าด้วยความรู้สึกผิด จากนั้นราชสีห์จึงนำความจริงกลับมาบอกเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และแยกย้ายกันกลับไปถิ่นที่พักเดิมของตัวเอง
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อต้องประสบกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ควรมีสติตรวจสอบความจริงให้ดีเสียก่อน อย่าตื่นตกใจจนทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่